สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมดีดวงทองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดู วิธีซ่อม นะครับทีวี LED Panasonic นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น TH-32A400 นะครับ อาการ ที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นอาการ เปิดไม่ติดนะครับ LED ไม่ทำงานนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เสียบนะฮะตรงนี้ หนึ่ง สอง นะครับ เรามาดู อาการที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ผม LED ติดนะครับ ตัวนี้ LED ติดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับ ไม่ติดนะครับ นะสีเขียวติดนะฮะสีเขียวติดครับสีเขียวติด สีเขียวติด นะแต่ สีเขียวติดมีเสียงนะครับ มีเสียงด้วย นะครับ แต่หน้าจอไม่ขึ้น
PVC รุ่น 112 ขอบคุณผลิตภัณฑ์ผ้าอากาศนะครับ
นะครับแต่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ เราจะได้ยินเสียงนะครับ
CP มีจำหน่ายที่นี่ครับในราคาประหยัด
เราจะได้ยินเสียงนะครับ
ขอบคุณคุณพิชิต
สักครู่นะครับ สักครู่ก็ดับไป นะครับ เราจะมาดูนะครับวิธีการซ่อมนะครับ วิธีการซ่อม นะฮะ ว่าตัวไหนเสียนะครับ เราจะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น นะฮะบอร์ดเดียว นะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ supply นะฮะแล้วก็เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็วงจร boost converter ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในบอร์ดเดียวกันทั้งหมดนะครับ มันจะไม่แยกนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจร boost converter นะครับ สร้างไฟสูงนะครับ ประมาณ 50 โวลต์นะเป็นจุดเส้นหลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น CPU นะฮะ CPU เพื่อรับคำสั่งต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น IC ขยายเสียง นะฮะ ก็จะมีสายแพรนะครับออกไปนะครับเข้าสู่ T bar ข้างล่าง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอาการ เปิดไม่ติดนะครับ ก็มีเสียงสักครู่นะฮะแล้วก็ตัดไป นะครับ หลักการวิเคราะห์นะฮะแน่นอนครับ ตัว CPU เนี่ย นะฮะได้ทำงานแล้วนะครับ มีเสียงสามารถ เร่งลดเสียงได้ นะฮะ สิ่งภาคหรือว่าภาคที่เราจะตรวจสอบนะครับก็คือในส่วนของภาค วงจรที่จะเป็นจุดหลอด LED นะครับตรงนี้นะเรามาลองดูนะครับว่าวัดไฟได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองวัดดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อัมมิเตอร์นะครับก็จะลองวัดที่ ขั้ว นะครับ ข้างล่างนะฮะ ตัวนี้นะครับ ลองวัดดูแล้วนะครับ ไม่มีมานะครับไม่มีแรงไฟมาเลี้ยงนะครับก็คือวงจร ในส่วนของ boost converter ตัวนี้นะครับ ไม่สร้าง ไฟสูงนะครับที่ประจุหลอด floodlight เพราะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะตรวจเช็คนะครับก็จะมีตัวIC ผลิตพันธุ์นะครับ IC ผลิตพันธุ์แล้วก็ตัว MOSFET นะครับซึ่งผมเช็ค MOSFET แล้วนะครับมันไม่เสีย นะฮะตัวที่มีปัญหานะครับก็จะเป็น ตัว IC ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนะครับ IC ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ที่มีปัญหานะครับเรามาดูเบอร์นะครับเบอร์ IC ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนะครับดูที่ตัวนี้นะฮะ ดูที่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น IC ผลิตภัณฑ์นะครับเป็น IC 7800 นะครับเบอร์ก็จะเป็น OCZD นะครับแล้วก็ Z 0021 นะฮะ97นะครับ ไฟเลี้ยงขาที่8นะฮะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดไฟเลี้ยงก่อนนะครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ อันนี้ผมจะวัดไฟเลี้ยงนะครับว่าได้กี่โวลต์ จับกาวก่อน นะฮะ วัดไฟเลี้ยงขาที่8นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับตัวนี้นะครับ นะฮะขาที่8นะฮะ วัดไฟเลี้ยงนะฮะ
ซ้ายล่างขวาบน ลำตัว ไหมหรือจะขึ้นบน ลำตัวครับ ขึ้นบนแล้วขวาบน อัปเปอร์คัต ยังไม่อยู่ครับกวยหมิง
โอ้โหต้องชื่นชมทั้งคู่แหละครับ
เอาไปสักลูกหน้าหล่นครับ
เดี๋ยวก่อน ตัวนี้นะครับ
ขวาตรง หลุดไม่หล่นครับ เหนียวรับปีใหม่ครับ
ตัวนี้นะครับ
ปี
ก็จะได้ 15 โวลต์นะครับ
เดือนนี้เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ
แต่ช่วงที่วัดเนี่ยต้องวัดให้เร็วนะครับ
จริงๆครับ
ถ้าวัดไม่เร็วแล้วมัน
CP Toyota
จะตัดไปนะครับ
Motor
แรงไฟมีมาเลี้ยงนะครับ15 โวลต์นะครับ
มหาศาลจริงๆแล้วตอนนี้ดูนกอ่ะนกน้อย
15 โวลต์ แล้วเราจะมาดูนะครับ มีแรงไฟมาเลี้ยงนะครับเราจะมาดูว่า มีพัน ออกมาที่ขา นะครับที่ขา 10 หรือเปล่านะครับขา 10 ของ IC 7800 นะครับเราจะวัดด้วย นะครับ scope ตรงนี้ เราจะวัดด้วย scope นะครับ ว่ามีพันมาเลี้ยงไหมนะครับแต่ก่อน ที่จะวัดเนี่ยนะครับ ให้เราทำการถอดปลั๊กใหม่นะครับแล้วก็เสียบนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเซตก่อน เพื่อให้เครื่องมันเซตก่อน เพราะนั้นขา ผมจะ standby ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ผมจะวัดขาที่ 10นะครับวัดขาที่ 10
เพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย ยาแก้ไอตราอาปาเช่บรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอบอกแล้วไงไออาปาเช่
วัดขาที่ 10 นะครับ ต้องวัดให้เร็วนะครับ
ไม่ง่ายเราจะขาขาดภายหลัง
ตัดไปแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แล้วถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่นะฮะอันนี้ไม่เรา
ปลั๊กไว้เสียบใหม่
นะครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทยผลิตภัณฑ์เนสกาแฟกระป๋องคุณพิชัยศิริที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขบริษัทบัญชีจำกัดโสมเกาหลีทำยัดกาลัง
ก็นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีพันออกมานะครับไม่มีพันออกมาเลย นะครับ ก็คือเราใช้ สโคปวัดแล้วนะครับไม่มีพันออกมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีพันออกมามีไฟเลี้ยงแต่มีพันออกมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน IC ตัวนี้ดูนะครับนะฮะว่ามันจะมีพันออกมาหรือเปล่านะครับ นะครับ หลังจากที่นะครับเราทำการเปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยน IC ตัวเนี้ยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมานะวัดสัญญาณ นะครับสัญญาณที่ออกจาก IC ตัวเนี้ยนะครับเพื่อที่จะไปได นะครับให้ MOSFET นะครับเกิดการทำงานนะครับแล้วก็สร้างแรงไฟสูงขึ้นมาเพื่อจะไปจุดไส้หลอดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่าสัญญาณที่ ออกจาก IC นะครับเป็นแบบไหนนะฮะ
ถาบันหลักอีกคนหนึ่งมาดูครับนักชกในสีเสื้อ
9 10 นะ
CP เฟชมา
นี่นะครับ นะสัญญาณก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะ
ก็นกน้อย
ตอนแรกๆนะครับ
และใครต่อใครอีก
ตอนที่
หลายคนครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยน IC นะครับจะไม่มีสัญญาณแบบนี้นะครับ
ปลายยกแล้วนะครับ แดงแน่นอนแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือสัญญาณที่จะไปได
มีเอียงมีเอียง
นะครับ
มีเอียงเหมือนกันหมดยก
MOSFET นะฮะเพื่อจะสร้างไฟ สูงไปเลี้ยง
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493
ไปจุดหลอด LED ให้ติดนะครับ
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ก็ นะฮะขอฝากไว้นะครับ อาการนี้นะ
2493 มีขายมานานแล้ว
ก็จะเป็นอาการ
โตโยต้าเคมอเตอร์สาขาที่ 21 ศรีนครินทร์
เปิด นะครับติดสักครู่นะครับ แล้วก็ดับไป
โชว์รูมและศูนย์บริการทันสมัย
นะครับ สังเกตได้ก็
บริหารงานโดยมืออาชีพเพื่อ
ตัว LED หลังเครื่องนะครับ หลอด LED ไม่ติดนะครับ ก็ให้มาเช็คในส่วนของ IC ที่จะผลิตพันธุ์นะครับ
บ่มีบ่เห็นครับ
เพื่อจะไป
เต็มโกดังไปหมด
สร้างไฟสูง
อะไรครับนี่ไง
นะครับ ไปจุดหลอด LED นะครับ
คอบราบอกว่าสีแต่โง่ครับตาโนตราโนแม่
ก็ขอฝากอาการนี้ไว้นะครับ
ไอเฮียก็นึกว่าบอกอีว่าสีตราโน
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สีเหลืองคิงคอบรา